ทักทายยามเย็นด้วยนะครับผม ไหนอยู่กันที่ไหนกันบ้างครับ มาพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยามเย็นยามเย็น ฝนตกเลยครับผม เปียกหมดเลยครับ มา เดี๋ยวลดให้กันหน่อย เอาแบบกระหน่ำ summer sale กันไปเลย ไลฟ์สดทั้งทีต้องให้ FC ได้ของที่ถูกว่าอย่างนั้นใช่ไหม สวัสดีสองท่านแรกด้วยครับผม รับชมอยู่ที่ไหนครับ ทานข้าวหรือยังครับอาจารย์ สวัสดียามเย็นด้วยนะครับ ไม่มีของเลย <laughs> โอภาสซาว สวัสดีครับผม ไม่รู้จะเอาที่ไหนมาขายให้แล้วเนี่ย ร้านก็เงียบ ทักครับผม สวัสดีสวัสดีครับผมอาจารย์ มา เดี๋ยว มาลดมาโละกันหน่อย เหลือน้อยแล้ว ของเข้าใหม่ก็หมดเกลี้ยงครับผม อยู่ตากครับผม โอ้ เป็นยังไงบ้างครับผม ฝั่งนู้นฝนตกไหมครับ สวัสดีพี่สุธีด้วยนะครับ จากกรุงเทพนะครับ พี่รามิวจากชลบุรีนะครับ พี่สมพงษ์จากราชบุรีนะครับ แล้วก็พี่โอภาสนี่จากสุรินทร์นะครับ เป็นไงครับผม ช่วงนี้เครื่องเสียงของเรา หน้าฝนแล้ว ยังมีงานมีการไหม ตกครับผม เนาะจาน เอามา คุณมาก่อนก็เบิ่งก่อนแล้วกันนะครับผม ดูก่อนเลยไป จวดอย่างเดียวครับ มา เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน โรคมา โรคยังไม่เคยใช้งาน สวัสดี FC จากขอนแก่นด้วยนะครับ พี่บอสซาวนะครับ โรคยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ตัวนี้ นี่เอา มา ไลฟ์สดราคามันต้องแสบดากใช่ไหมพี่น้อง เอา ซื้อมา 1,000 แต่อยากขาดทุนเล่นๆ 10 บาทไว้อย่างนั้น <laughs> 990 บาท อย่าโตนะ ค่าส่งขอ 120 990 บาท มีอยู่ตัวเดียวนะครับ นี่ เดี๋ยวไม่เชื่อผมว่ามือหนึ่งจริงไหม ลูกค้ายังไม่ได้ใช้งานเลย นี่เอามาเนี่ยผมยังมาแกะเอาเองเลยครับนี่ ผมต้องมาแกะเอาเองนะนี่ นี่ เอาโรค1ตันยาว3เมตร ซื้อมา 1,000 ขายขาดทุน 10 บาทจะเป็นอะไรไปนะครับ ยาว 3 เมตร ตัวนี้เอาไป 990 บาท ค่าจัดส่ง 120 บาทนะครับ พี่น้องท่านใดที่สนใจก็มาจวดเลยนะ 1 ตันยาว 3 เมตรครับผม ทรงหยดน้ำ สภาพยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เงาวับ ไปเข้าไปข้างในก่อน โอ้บรรยากาศบ้านผมครับพี่น้องติดทุ่งนาครับ นี่เจาะเจาะเจเจเต็มเลย นะครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านด้วยนะครับ ได้อะไรกินข้าวกันบ้างเนาะ เป็นยังไงบ้างครับผมงานการ ดีกันไหมทางนู้น การเกษตรน้ำท่วมหมดแล้วมั้งนี่ <laughs> สวัสดีทุกอำเภอทุกจังหวัดด้วยแล้วกันครับผม มาพี่น้อง ลุยกันต่อตัวไหนกันดี โคกวัดชัดเจวครับ เถาเกกบเถาเกกบนะครับ เอาตัวไหนมาลดกันดีคลิปนี้ โอ้สองตัวนี้ไม่มีใครเล่นเลยสงสัยเป็นรุ่นพระเจ้าเฮาแล้วมั้งเนี่ยนะครับ PCE 688B ใช้งานได้ปกติไม่มี G ไม่มีฮัม นะครับ ใช้งานได้ปกติไม่มี G ไม่มีฮัม นะครับ ลงไป 4,500 เงียบกริบ เอาขายเท่าเดิมนั่นแหละแท่นละ 4,500 <laughs> ลดไม่ได้ตัวนี้มาตึงแล้วนะครับ เอาส่วนตัวนี้ PCE 788 ตัวนี้เอาไปในราคา 4,500 เหมือนกันครับผม นี่ลดตัวนี้ลดได้อยู่เนี่ย นะครับ เป็น Power Mix Orit นะครับ ตัวนี้ 15 นิ้วผมว่าได้อยู่นะ เอาไปข้างละ 2 เลยนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะเจ้าของเดิมว่ามาอย่างนั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็น Power Mix Orit นะครับ ก็คือ เอาเป็นว่า 12 นิ้วอ่ะ 4 ดอกเนี่ยรอดแน่นอนนะครับ มีทั้งหมด 8 ช่อง นะครับ นี่ประมาณนี้เลย Power Mix สภาพสวยมากตัวนี้ นะครับ สนิมเกือบไม่มีเลยนะเนี่ย บอดี้สีเขาชัดแจ๋ว นะครับเอฟเฟกมี USB มีนะครับ คลิปนี้ตัวนี้เอาไปในราคา 2,800 บาทนะครับ 2,800 ราคานี้เลย เอาเราๆเลย มีใครสนไหม Power Mix 12 นิ้วได้ 4 ดอกเลยเอานี่ 2,800 บาท เหมาะสำหรับงานไมค์งานพูด งานประชาสัมพันธ์ ดูหนังฟังเพลง ชุดคาราโอเกะ ชุดม้าเขาเรียกอะไรชุดเคลื่อนที่เร็ว ไม่ใช่ม้าเร็วสิ ชุดเคลื่อนที่เร็ว มอนิเตอร์ 15 นิ้ว 2 ดอกแบบลั่นๆเลย เอาแค่ 2 พอ ไม่อยากจะพูด 4 เดี๋ยวเยอะเกิน FC จากมาเลเซียครับผมสวัสดีด้วยครับ 2,800 บาทออริดนะครับ ตัวนี้เป็น Power Mix Orit นะครับ 15 นิ้วข้างละดอกพอ ไม่ต้องบอกละข้างละ 2 พอ เดี๋ยวเวอร์ไปนะครับ สภาพสวย 2,800 บาท เหมาะสำหรับงานใหม่งานเคลื่อนที่เร็วนะครับ ออกงานงานเดียวก็ได้ทุนละมั้งนี่เนาะ นี่ตัวนี้ไม่เห็นมีใครชอบกันเลยนะ โอ้นะฮะชอบกันจริงๆนะไอ้โปรยูโรเทค 2,500 นี่ แต่ตัวนี้นี่ไม่หิวกันเลยรุ่น MRS 4000 ตัวนี้แพงกว่าตัวนั้นนะ นะครับ ตัวเนี้ยมือหนึ่ง 9,000 กว่าบาทนะ ส่วนตัวนั้นแค่ 4,000 กว่าบาท ขาย 3,500 แย่งกัน แต่ตัวนี้วัตต์เยอะกว่า สวยด้วยเนี่ยดูหน้าตะแกรงสวยมีฟิลเตอร์นะครับ และด้านหลังนี่เป็นเหมือนคล้ายๆพวกวางเนี่ยด้านหลังเหมือนพวก A-Lab เลยอ่ะนะครับ สติกเกอร์ยังไม่ขาด ตัวเนี้ย500 520 550 หรือเปล่า ที่กำลังวัตต์ 4 โอห์มนะ ผมไม่แน่ใจอ่ะ อันนี้ขายอยู่แค่ 3,700 บาท เอานะครับ ไม่สนใจจริงบอนะครับ 3,700 ขับกลางแล้วสบายเนี่ยข้างละ2อิ่มๆเลยนี่นะครับ สวัสดีด้วยครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านด้วยแล้วกันครับ นี่เอาตัวนี้มาเอานะ ชุดเคลื่อนที่เร็วให้ 2,800 พอ เอาไป 2,800 บาท โอริด15 นิ้ว ข้างละดอกพอ อย่าไปข้างละ2เลย เดี๋ยวไม่อึด เดี๋ยวไม่ทน 12 นิ้วก็ข้างละ2ก็ได้นะ แต่จริงๆมอนิเตอร์ฝั่งละดอกก็พอแล้วนะครับ งานเคลื่อนที่เร็ว รับงานหน้าเมน รับงานประชาสัมพันธ์ตามตรงตามเต็นท์นะครับ ไปสักงานละ 1,500 มอนิเตอร์ไป2ใบ ไมโลยตัวหนึ่งแจ๋ว 2,800 มาเอานะ Power Mix ส่วนตัวนี้ 3,700 นี่มือหนึ่งเกือบ 9,000 นะตัวนี้ ธรรมดาที่ไหนแล้วดูสภาพเดิมๆ สวยๆ ไร้ริ้วรอย งามมากตัวนี้ผมบอกเลยว่างามเลย เอาไป 3,700 พอเนี่ย XLR ก็มีเนี่ยครับผม Speakon ก็มี 3,700 บาทพี่น้องรีบมาจัดกันนะสวัสดีท่านผู้ชมที่มาที่หลังด้วยนะครับ ฝนตกไหม ตกอยู่อาจารย์ ตกเมื่อกี้เองนะครับผมเนี่ยหยุดแล้วนะครับ เดี๋ยวดูสายไฟด้วยวันนี้เดี๋ยวมาจัดให้สายไฟ ขอบคุณบริษัทด้วยนะครับ ที่ส่งมาให้จัดโปรให้พี่น้องเรานะครับเอารอกขายขาดทุนไปเลย ซื้อมา1,000 เดียว ของยังไม่ได้ใช้งานมาแกะที่ผมนี่แหละนะครับ นี่เอาไป 990 อย่าโตนะ ค่าส่งขอ 120 รอก 1 ตันยาว 3 เมตร รอก 1 ตันยาว 3 เมตรนะครับมาเอี่ยมเลยครับผมนี่ ลูกค้าซื้อมายังไม่ได้ใช้งานเลยไม่เชื่อนู่นกล่องอยู่นู่น เห็นไหมนะครับหลอกกันทำไมโกหกกันทำไม รุ่นอะไรครับฟังไม่ทันมือหนึ่งนี่น่าจะประมาณเกือบ 9,000 7,000 ไหมผมไม่แน่ใจนะ ตัวนี้ยังไม่ได้ search ดู MRS 4000 MRS 4000 ตัวนี้ขาย 3,700 บาทนะครับ 4 โอห์มน่าจะประมาณ 500 กว่านี่แหละนะครับกำลังวัตต์เขานะ ตัวนี้มันจะแรงกว่า Pro Eurotech 2005 นะ ราคาสูงกว่านะ ตัวนั้นขายมือหนึ่งน่าจะอยู่ที่ประมาณบางร้านก็ขาย 3,900 9บางร้านก็ 4,000 กว่าปลายๆหรือต้นๆ แต่ตัวเนี้ยแพงกว่าอยู่แล้ว แต่ราคาเมื่อเช้าผมส่งโปรยูโรเทค 2,500 รุ่นใหม่ไป ปล่อยไป 3,500 แย่งกัน แต่ตัวนี้เงียบกริบ งงเหมือนกันนะ ตัวนี้ MRS 4000 นะครับ รุ่นของเขานะ Pro Eurotech Pro Eurotech พูดผิด ส่วนตัวนี้ให้ 2,800 นะครับ มิกเซอร์นะครับ ให้ 2,800 นะครับ ส่วนตัวนี้ลดไม่ได้เลย เต็มคาราเบลแล้ว 4,500 ขับ 18 นิ้วได้ทั้งสองเลย ชอบตัวไหนทักมา ชลบุรีตกอยู่เลยฝน โอ้ครับ ทางนี้หยุดแล้วครับอาจารย์ ตรงนี้หยุดแล้วนะครับ รอกใครจะเอารีบเอานะ มีตัวเดียวนะครับ ให้ 990 ให้ 990 บาท ทรงหยดน้ำนะครับ ทรงหยดน้ำ 990 บาทครับพี่น้อง ทรงหยดน้ำนะครับ ใครเอาทักมานะ ตัวนี้ขายขาดทุน 10 บาท นะครับ มาปิดท้าย ปลั๊กไฟ เอ้ย ไม่ใช่สายไฟกันหน่อยมานะครับ สวัสดีอาจารย์ทั้ง102ท่านด้วยนะครับ รับชมกันอยู่ที่ไหนก็สวัสดีด้วยยามเย็น ทานข้าวกันหรือยังโน่นะครับ เข้ามาแล้วถอดรองเท้ากันด้วยนะครับผม <laughs> เอาไหมสายไฟกันหน่อยไหมมีเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอนะครับ ของดีราคาถูก ไม่มีใครขายถูกเท่าผมแล้ว4คอมาอีกแล้วครับผม ผมนี่ล่ำแต่4คออย่างเดียว4คอ4คูณ 2.5 ทำเบสได้เลย สายไม่ใช่ VCT ด้านในไม่มีสารกันหนูกันชื้นใดๆทั้งสิ้น ไอ้ที่ขาวๆที่เห็นนู้นมันเป็นฉนวน เนี่ยไม่ใช่ผงอะไรนะ มันเป็นเหมือนผ้านะเนี่ยมันเป็นเหมือนผ้าเลยนะนี่ด้านในอ่ะ เนี่ยมันจะเป็นเหมือนผ้าแบบนี้เห็นไหม อย่าให้ดู นี่มันจะเป็นผ้าเลยนะนี่เห็นไหม เนี่ยมันไม่ใช่ผงนะมันเป็นผ้า แล้วก็ฉนวนดำหนา มีลูกศรชี้บอกทุกเส้นเนี่ยมีลูกศรชี้บอกทุกเส้น เป็นสายตระกูล PA Speaker Cable ก็คือสายลำโพงเลยนะครับ4เส้นด้านใน แดงดำขาวน้ำเงิน แยกสีอิสระ ทองแดงหนา ตัวนี้ก็เนี่ยเหลือแค่นี้แหละนะครับ อันนี้เพิ่งเอามาจากสดๆร้อนๆเลยนะ เมื่อเช้าไปแล้วถามกันมาเยอะ ตัวเนี้ยม้วนเนี้ยผมจะตัด 33.30 งงไหม ก็คือ 33 เมตรจุด 30 เซน มันจะเฉลี่ยได้ 3 ม้วน เอาไปในราคาม้วนละ 1,100 บาทครับผม ราคาจัดส่ง 100 บาทครับ 1,200 ได้ 33 เมตรกับอีก 30 เซน อันนี้จะตัดได้ทั้งหมด 3 ม้วน ใครเอากี่ม้วนบอกมา 1,100 ส่วนม้วนนี้ผมจะตัด 25 เมตร ได้ 4 ม้วน 25 เมตร ได้ 4 ม้วน 800 บาท ยาว 25 เมตร 800 บาท ยาว 25 เมตร ขาย 800 บาท รวมจัดส่ง 900 บาทนะครับ ใครจะเอานะ ส่วน 2 ม้วนนั้นก็สำรองไว้นะครับ ราคาปกติผมขายมีแต่ 900 นะ คลิปนี้เอาไป 800 บาท ยาว 25 เมตร ส่วนตัวนี้ 33 เมตร เอาไป 1,100 สายลำโพงนะครับ ใครที่สายลำโพงเก่าแล้วนะครับ อยากได้สายลำโพงเอาไปใช้งานกันก็นี่เลย เป็นตระกูล PA Speaker Cable นะครับทำไมต้องอ่านจุดนี้ให้ฟัง ถ้าพี่น้องเคยเห็นสายลำโพงแท้ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีอะไรก็ตามแต่เนี่ย เขาจะเขียนอย่างนี้ นี่ ดูให้เห็นดูให้ชัดไปเลย จะได้ไม่ต้องมาเถียงกันได้นะครับ นี่ เห็นไหม เห็นไหมนี่ขี้ไก่ เห็นขี้ไก่ไหม <laughs> นะครับ อันนี้เป็น Dynacom Speaker Cable นะเห็นไหม Speaker Cable นี่เขาจะเขียนอย่างนี้เลยเนี่ยตระกูล Speaker Cable ส่วนตรงนี้มี Speaker Cable กับเขาไหม นี่ไง ข้างหน้าอ่านไม่ออก High อะไรไม่รู้อะแต่ตรงเนี้ย PA Speaker Cable Size 2.5 นะทำไมถึงกล้าพูดว่ามันเป็นสายลำโพง เพราะตัวนี้เขาทำมาเพื่อลำโพง เต็มม้วนราคาเท่าไหร่ครับ เต็มม้วนราคาเท่าไหร่ อาจารย์ทักหลังไมค์มา เดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษ อาจารย์ทักหลังไมค์มา เดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษนะครับ เต็มม้วนเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษ เต็มม้วนเอางี้เอา100 เมตร ผมเอา 3,100 บาท รับเอง พร้อมจัดส่ง ขอค่าส่ง 150 เต็มม้วนยาว 100 เอาไปในราคา 3,250 บาท 3,250 ค่าส่ง 150 บาทนะครับ ถ้าแยกม้วนๆน่ะก็คือค่าส่งจะคิดอยู่ที่ อย่างตัวนี้ตัด 3 ค่าส่ง 300 ตัวนี้ตัด 4 ค่าส่ง 400 แต่ถ้ายกม้วน 3,100 ค่าส่งขอ 150 บาท เลือกเอาครับผม จะเอา 25 ม้วนละ 800 จะเอา 33 เมตรกับอีก 30 เซนมันจะลงตัว 100 เมตรพอดีได้ 3 ม้วน อยู่ที่ 1,100 บาทครับผม โอเคเนาะพี่น้อง งงไหม พูดไปพูดมาหลงเหมือนกันนะนี่ เอาพรุ่งนี้เจอกันที่ไหนดีนะครับ พรุ่งนี้มีส่งสายไฟแล้วนะ ตอนนี้เหลืออยู่แค่ 3 ม้วนนะ เพราะว่า 33.30 เนี่ย มีคน จวดไปแล้ว3นะครับก็รวมส่งตกม้วนละ 1,200 บาท ยาว33 เมตรกับอีก30 เซนนะครับขอบคุณลูกค้าด้วย เมื่อเช้าโทรมาก็ส่งให้เรียบร้อยหมดแล้วนะหลายท่านกลัว นะครับทักทายครับผมสวัสดีฝนตกไหมครับตกครับอาจารย์ตกเพิ่งหยุดเลยนะครับ ผมไม่มีของนะพี่น้องได้มาก็กระปอกกระเป๊กก็เนี่ยเหลือนิดๆหน่อยๆนะครับ เข้าน้อยเข้ามากก็อย่าว่ากันเด้อนะครับ ผมเข้ามาช้าอ๋ออาจารย์เดี๋ยวดูย้อนหลังได้เดี๋ยวผมปล่อยย้อนหลังไปให้นะครับแต่ตอนนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆเลยพี่น้องไปชมย้อนหลังกันเอาเด้อเดี๋ยวผมปล่อยคลิปลงไปให้ พรุ่งนี้ว่าจะตะเวนกวาดฝั่งสุรินทร์กันหน่อย นะครับ ยังไม่ค่อยได้ไปเลยแมกนัมอย่างเงี้ย ร้านโจ้อย่างเงี้ยร้านพ่อสอนราม นะครับเดี๋ยวจะไปโฉบดูฝั่งนู้นหน่อย นะครับ ส่วนร้านอื่นก็รอเขาก่อนนะครับของยังไม่เข้า ค่อยว่ากัน ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมนะครับคอยดูคอยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เข้ามาดูสินค้ามือสองแต่ละร้านที่ผมลงให้นะครับก็ แพงบ้างถูกบ้างเนาะการคอมเมนต์ก็ พินิจพิจารณาดูกันเอาเองแล้วกันนะครับร้านไหนแพงร้านไหนบริการดีร้านไหนบริการไม่ดี พี่น้องก็ตัดสินใจกันเอาเองนะครับผมก็จะพยายาม พาไปชมพาไปดูไม่ว่าจะเป็นร้านใหม่ร้านเก่านะครับก็ อยากดูตู้ช่างอิ่งอ๋อตู้ช่างอิ่งบ่ ตู้ช่างอิ่งยังไม่ได้ไปอีกเลยนะครับผมก็ต้องรอ ให้มีรถก่อนแต่ไม่ไกลกันหรอกเนี่ยผมกับอิ่งออดิโอนี่ ไอ้เจ้าอิ่งเนี่ยอยู่ตรงนี้เองนะครับผมก็เป็นน้องผมนะอิ่งนี่น้องผมประมาณ2 ปีนะ อยู่บ้านยางห่างกันประมาณ7 กิโลแต่จริงๆอ่ะอิ่งกับผมนี่เป็นคนตำบลเดียวกัน ผมจะเป็นคนหมู่12อิ่งจะเป็นคนหมู่1นะถ้าจำไม่ผิดนะไม่1ก็18นี่แหละ นะครับคือคนตำบลเดียวกันแต่ พอมาอยู่บ้านก็คนละวันนะครับวันไหนอาจารย์จะไปร้านอิกกี้อีกอิกกี้ต้องรอก่อนนะครับต้องรอให้น้องแจ้งมานะครับคือเราไม่สามารถไปก่อนได้เพราะว่าน้องจะตะเวนซื้อของมานะครับตะเวนตะเวนตะเวนแล้วก็เก็บเก็บเก็บไว้ปุ๊บแล้วน้องก็จะกริ้งกร้างมาหาเรา นะครับพี่ครับพร้อมที่จะระเบิดแล้วเราก็จะไปตะลุยให้เว้นแต่ผ่านไปผ่านมาแถวๆนั้นถึงจะได้ไป อิกกี้ห่างผมประมาณเกือบ200 โล นะครับพี่น้องคิดว่าไปแต่ละร้านนี่ใกล้ๆบ่ผมนี่แบบ เต็มที่มากนะครับอยากให้พี่น้องได้เห็นของดีแต่ละร้านได้ชมกันก็ ทุกกำลังใจนะครับก็ถือว่าการสนับสนุนช่องไม่ว่าจะเป็นการไม่กดข้ามโฆษณา การกดไลค์กดแชร์ให้นะครับเข้ามาชมเข้ามาดูให้นี่ก็จะเป็น ค่าน้ำมันไปในตัวถือว่ามาสนับสนุน แล้วก็หลาย ๆ ท่านก็สนับสนุนสินค้าเนาะนี่อย่างเงี้ยกระจุกกระจิกนะครับ ผมจะไม่ใช่ร้านนะเนี่ย ผมจะอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยพี่น้องนี่นะครับ บ้านผมก็ขายนะครับวันละแท่นสองแท่นอันไหนที่พอจับมาได้กำไรนิด ๆ หน่อยๆ 200 300 100เอาหมดครับพี่น้องนะครับ ติดไม้ติดมือกันเข้ามานะครับ นี่ก็เหลือแค่นี้เองเนี่ยพี่น้อง จากที่เนี่ยเยอะแยะมากมายไม่มีอะไรเหลือนะครับ ส่วนมากก็จะเน้นสายไฟนะ โอเค ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณนะครับพี่เนี่ยจากปักธงชัยด้วยแล้วก็ทุกท่านเลย เจอกันใหม่ครับพี่น้อง จะมีอะไรมาให้ชม รอชม ผมหา F ฮอนยาว 90 ไม่มีเลยอาจารย์เจอเดี๋ยวจวดมาให้เด้อ ขอบคุณครับผม